สวัสดีครับ ผมหมอแอ้ เดอะเมจิกแมนนะครับ เจ้าพ่อแห่งศาสตร์ไพ่ทาโร่นะครับ จากเพจดวงดีนะครับ แล้วก็ติดตามพวกเรานะครับ ทุกช่องทางได้ที่นี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า สามคำถาม และดูดวงทางโทรศัพท์นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ทางโทรศัพท์นะครับ สิบห้า นาทีนะครับ Inbox มาที่เพจดวงดีด้วยนะครับ แล้วก็นะครับในคำพยากรณ์ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายเงินกระต่ายทองนะครับ การงานการเงินความรักนะครับ อย่าลืมนะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เรามาเริ่มกันได้เลยครับ โอเคครับ วันจันทร์นะครับได้ไพ่แปดคทานะครับแปดคทาปกติไพ่ใบนี้เป็น signature ที่พี่จะใช้เสมอว่าเวลาใครได้ไปเนี่ยจะหมายถึงรักรุ่งรวยและล่ำซำก็หมายถึงอะไรงานรุ่ง เงินรวย และความรักดีและก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นสี่คำทำนายที่เกิดขึ้นในโชคชะตางานดีเงินดีความรักดีและความรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนวันนี้เป็นคนที่ปังปุริเย่มากๆนะครับไม่ต้องทำนายเยอะเจ็บคอครับเพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จแน่นอนครับในช่วงระยะเวลานี้ที่จะเกิดขึ้นครับโอเคครับมาดูคนวันอังคารกันเลยครับ คนวันอังคารได้ไพ่ The Death โอ้โหเขาบอกว่าไอ้ยาซี่เลี้ยวหน้า เพราะว่าพอคนวันอังคารได้ไพ่ The Death แปลว่าตกใจนะครับในทางการงานเขาบอกว่าไพ่ใบนี้นะครับมันหมายถึงคนว่างงานตกงานออกจากงานถูกไล่ออกจากงานเป็นช่วงภาวะที่เกิดขึ้นนะครับเป็นช่วงภาวะที่จะต้องรอจังหวะดีๆแต่ถ้าอยู่ในสายอาชีพ นะครับที่ไปทิศทางที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะอยู่ในอาชีพข้าราชการนะครับทหารนะครับ ตำรวจอาจารย์หมอแพทย์พยาบาลและรวมถึงเซลล์รวมถึงคำว่าเซลล์ขายประกันชีวิตนะครับ The Death ถ้าอยู่ในลักษณะของอาชีพที่เกี่ยวกับเซลล์ยาเซลล์ เซลล์ยานะครับเซลล์เครื่องมือแพทย์นะครับหรือว่าเป็นเซลล์ที่เกี่ยวกับประกันชีวิตนะครับและรวมถึงเซลล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับหรือเซลล์บุหรี่ได้ทั้งหมดนะครับ ในคำพยากรณ์เขาบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ถ้าอยู่ในลักษณะของ น้องๆที่กำลังจะเอ็นทรานนะครับห้าอันดับของการสอบติดมหาลัยอันดับหนึ่งนะครับก็คือหมอวิศวกรนักกฎหมายนักบัญชีและนิเทศศาสตร์ครับอันนี้ฟันธงครับในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกนะครับจาก สิบแปด มงกุฎหรือ call center รับรองถ้าตกใจ และตั้งสติไม่ทันแน่นอนครับเงินจะถูกดูดทันทีต้องระมัดระวังนะครับส่วนถ้าเป็นลักษณะในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่รออยู่ ส่วนใหญ่จะมักเกี่ยวกับประกันรถประกันชีวิตและค่ารักษาพยาบาลตัวเองที่เจ็บป่วยมีโรคประจำตัวหรือคนในครอบครัวเจ็บป่วยแต่ไพ่ใบนี้ในทางการเงินกำลังบอกถึงการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทั้งหมดนะครับในเรื่องของความรัก The Death แปลว่าสูญเสียผิดหวังเลิกลาหย่าร้างแปลว่าได้คู่ที่เลิกลาหย่าร้างมาแล้วหรือต่างคนต่างสูญเสียความรักและมาเจอกันครับนี่คือสิ่งที่มาแต่ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าอาชีพเนื้อคู่ที่จะเกิดขึ้นคือส่วนใหญ่จะหนีไม่พ้นทหารตำรวจวิศวกรและหมอครับอันนี้คือฟันธงครับโอเคครับมาดูต่อไปคนวันพุธครับทั้งพุธกลางวันและกลางคืนครับ อ่ะ คนวันพุธนะครับได้ไพ่เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยตามคำพยากรณ์นะครับปกติไพ่แปลว่าเป็นที่รักของคน ความมีเสน่ห์ของคนวันพุธกลางวันกลางคืนแปลว่าเป็นคนโชคดีในเรื่องของคนรอบข้างในชีวิต ไม่ว่าเป็นเจ้านายเพื่อนรัก ครอบครัว คู่รัก คนรัก และกัลยาณมิตรทั้งหมด อันนี้คือความโชคดีที่ผลักดันในเรื่องของการงานและความก้าวหน้า และผลักดันส่งเสริมในเรื่องของการเงินที่มีรายได้ ต้องใช้คำว่าเงินหมุนเวียนหลายช่องทางและมหาศาลโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีน้อยเกิดขึ้นแน่นอนครับ และในเรื่องของความรักมักหมายถึงการสมหวังในความรัก ซึ่งความรักเนื้อคู่คู่ครองจะได้คนที่หน้าเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนอายุมากหรืออายุน้อยจะได้คนที่หน้าเด็กนะครับ แต่สติปัญญาถือว่าเป็นที่ปรึกษาของคุณโดยโชคชะตาเลยครับ ก็คือคนวันพุธถือว่าโชคดีในเรื่องของคนเงินและความรักครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สามคำถาม และเรามี วอลเปเปอร์มงคลนะครับ จาก สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เราบวกอีกแค่ เก้า บาทเท่านั้นครับ และเป็น เก้า บาทแห่งเลขมงคลนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าปกติ วอลเปเปอร์ เนี่ย เป็น วอลเปเปอร์ ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ และแถมนะครับ การดูดวงทางโทรศัพท์นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบห้า นาที บวกอีก เก้า บาทได้ วอลเปเปอร์ มงคลนะครับ รับรอง นะครับ ดวงD เวอร์นะครับ เนื้อคู่มาแน่ เมื่อ โหลด วอลเปเปอร์ จากการดูดวงของเราครับ จากหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับ สวัสดีครับ อ่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันครับ คนวันพฤหัสได้ไพ่ห้าถ้วยนะครับ ห้าถ้วยเป็นสัญลักษณ์ที่กำลังบอกถึงสิ่งที่ผ่านมา จุก กระอัก นะครับ แล้วก็สูญเสียผิดหวังเสีย self เสียความมั่นใจ เพราะอดีตที่คุณเจอทำให้คุณรู้สึกแย่ วันนี้โอกาสใหม่ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณคือความมั่นคงทางการงาน ความมั่นคงทางธุรกิจ ความมั่นคงการลงทุน ความมั่นคงของลักษณะในเรื่องของสิ่งที่ถูกสนับสนุนด้วยโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนฝูงกำลังใจและการสนับสนุนให้ เป็นคนที่กลับมามีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นคนวันนี้นะครับถือว่าเป็นคนที่กำลังกลับมา comeback ในโชคชะตาที่เปิดในเรื่องของทั้งการงานที่รับโอกาสการเงินที่รุ่งเรืองและความรักที่สุขสมหวังประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นนะครับ ของดีต้องเก็บไว้ของไม่ดีต้องทิ้งซะนะครับ นี่คือลักษณะของคนวันนี้ครับอ่ะมาดูคนวัน ศุกร์กันเลยครับ อ่ะคนวันศุกร์ได้ไพ่ Seven of Cups Lucky in Game Lucky Love เขาบอกว่า Seven of Cups เนี่ยเปรียบเสมือนคำว่าจินตนาการเหนือเหตุผล แล้วก็ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเวลาคนได้ไพ่นี้จะชอบเพ้อฝัน อยากมีบ้านมีรถมีคู่ที่ดี มีลูกที่ดี มีความมั่นคงที่ดี แต่ไพ่ใบนี้มันกำลังตอบโจทย์ว่าสิ่งที่คุณเพ้อฝัน พอคุณตื่นขึ้นมา มันจะคือความเป็นจริง เขาก็เลยบอกว่าทำไมจินตนาการเหนือเหตุผล เพราะฉะนั้นคุณกำลัง Lucky in Game คืองานเงิน ชื่อเสียงเงินทอง และ Lucky Love คือความรักคนที่คุณรัก และ สิ่งที่คุณทำแล้วรักแล้วรุ่งเรือง นี่คือ Lucky in Game Lucky Love สำหรับคนวันศุกร์ครับ โอเคครับ มาดูคนวันเสาร์กันครับ คนวันเสาร์ได้คนวันเสาร์ได้ไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยปกตินะครับไพ่ใบนี้แปลว่าอุปสรรคของปัญหาทางการงานที่มีการเปลี่ยนแปลงและปรับโครงสร้างลาออกย้ายงานได้งานใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆประสบความสำเร็จในปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นและแก้ไขและในขณะเดียวกันเก้าถ้วยแปลว่าซ้อนคำว่าซ้อนหมายถึงว่าสามารถทำงานซ้อนกันงานประจำธุรกิจส่วนตัวงานประจำการศึกษานะครับงานประจำการลงทุนนะครับนี่คือคำว่าซ้อนส่วนคำว่าซ้อนในเรื่องของความรักเขาบอกว่ารักซ้อนรักสามเศร้านะครับและกระแสตอนนี้ ที่แรงมากนะครับเขาบอกว่าจับมือเท่ากับเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของรักสามเศร้านะครับเพราะฉะนั้นควรรักเดียวใจเดียวนะครับกระแสตอนนี้เป็นกระแสที่มาแต่ละช็อตนะครับสมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่าโลกสองใบวันนี้เราจับมือเท่ากับเพื่อนนะครับ อ่ะในตำแหน่งของทางการเงินก็ถือว่าในเรื่องของการแก้ไขแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งหมดนะครับจนจบสิ้นด้วยคำว่าคนช่วยคนอุปถัมภ์คน support และโชคชะตาจากโชคลาภทางการงานการเงินด้วยในเรื่องของความรักก็พูดไปแล้วนะครับและสุดท้ายเลยนะครับ ขอให้แก้ไขปัญหาจากอุปสรรคต่างๆได้ด้วยสติปัญญาครับ โอเคครับวันอาทิตย์ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับราชินีถือเหรียญเป็นไพ่เศรษฐีนีเอาง่ายๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่จะบอกโจทย์ในเรื่องของความสุขทางการงานและการเงินเป็นตำนานเล่าว่า ในตำนานสมัยแต่ก่อนนะครับไพ่ทาโร่เขาบอกว่า มีลักษณะของ ผู้หญิงหรือผู้ชายเปลือยกาย สมัยแต่ก่อนแล้วเหนื่อยล้าจนมาเจอบ่อน้ำบ่อหนึ่งซึ่งเป็นบ่อน้ำที่ขาวใสสะอาดแล้วก็ สิ่งที่เขาต้องลงไปชำระร่างกายจากสิ่งที่ เขาปกเปื้อนและสกปรกนะฮะเราได้ชำระร่างกายเผลอหลับไปนะครับตื่นขึ้นมานะครับบ่อน้ำเป็นทองคำเดินลงมาจากบ่อน้ำเหยียบก้อนกรวดก้อนกรวดเป็นทองคำเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้แปลว่าผู้ที่มีโชคด้านการงานและการเงินส่วนในเรื่องของความรักเขาบอกว่า ถ้าเป็นลักษณะของผู้หญิงนะครับเขาบอกว่าเลือกความมั่นคงและความดีจะไม่เลือกความรักก็หมายความว่าเงินต้องกองอยู่ตรงตรงหน้านะครับถ้าระหว่างผู้ชายกับเงินจะเลือกเงินก่อนนะครับส่วนเรื่องของผู้ชายนะครับที่ได้ไพ่ใบนี้ก็คือเลือกนารีเป็นอุปถัมภ์ก็ต้องใช้คำว่าต้องเท่ากันหรือมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคนวันนี้อาจจะมีเรื่องของความเห็นแก่ตัวบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของ มนุษย์นะครับโอเคครับจากผมหมอแอ้ เดอะเมจิกแมน นะครับสวัสดีครับ